3 2 1เอาล่ะวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอด1 ล้านวันใน Minecraft โดยเป้าหมายของคลิปนี้ก็คือ
ช่วยด้วย ไม่ไหวแล้ว โอ้ย
ฮะเสียงอะไรวะ
ช่วยฉันด้วย
ได้
ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวฉันจะช่วยนายเอาชีวิตรอด1,000,000 วัน
จริงๆก็แค่โม้เฉยๆแหละอยากให้ชื่อคลิปมันดูอลังการด้วยตัวเลข1 ล้าน ฉันไม่คิดจะทำจริงๆหรอกเยอะเกิน
อ๋อ งั้นเราจะทำอะไรกันดีในคลิปนี้
คลิปเอาชีวิตรอดแล้วกันง่ายๆทำขั้นกลางเฉยๆรอทำคลิปภาคต่ออันนี้อยู่รอหน่อยนะคุณดูผมกำลังขี้เกียจอยู่
งั้นให้ฉันช่วยนะ
ได้เลยไปลุยกัน
เริ่มจากตัดต้นไม้ เพราะว่าทุกคลิปของการเอาชีวิตรอด มันต้องเริ่มแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่
ไม่ไหวแล้วโอ๊ย
แล้วนายก็ตัดรังผึ้งไปด้วยอะ
ชิบหายละ
เป็นอะไรหรือเปล่า
โอเคดี ฉันขอเลี้ยงผึ้งตัวนี้ได้หรือเปล่า
มันเลี้ยงได้ที่ไหนกันเล่า
Minecraft เป็นเกมอิสระ ถ้าเรามีจินตนาการ อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น
โคตรเท่เลย
เดี๋ยวฉันจะไปขุดฐานนะ
ทานอะไรเหรอ
ฐาน A3
Huh? Huh? Huh?
สวัสดีครับทุกคนดูนี่สิตอนนี้ผมมีบ้าน แต่ผมจะพาไปดูข้างในนะครับ นี่กล่องครับมีเตาเผากล่องเก็บของที่เป็นพื้นฐานในการเอาชีวิตรอด แต่เรายังขาดเตียง เดี๋ยวฉันจะไปหาคนแกะ
ถ่าย
Why are you gay?
เดี๋ยวเราจะไปลงถ้ำกัน นายพร้อมหรือเปล่า
พร้อมสิ ว่าแต่เราจะลงไปแบบไหนให้ปลอดภัย
ง่ายๆ เราจะเทน้ำ แล้วเราจะรอให้น้ำไหลลงไปถึงพื้น จากนั้นเราก็จะลงไปได้แบบปลอดภัย
หรือไม่เราก็ทำแบบนี้ทำไมรู้สึกเสียวๆที่หลังเหมือนมีอะไรอยู่ข้างหลัง
ไงล่ะ
ช่างมันเถอะไปหาแร่มา
ได้ครับ เฮ้ยมาดูดิสิเหมือนฉันจะเจออะไรเข้าให้แล้ว
อะไรเหรอ
ได้มาดูสิ มีหนังสืออะไรแปลกๆตรงนี้ด้วย เมื่อมนุษย์กล่าวอ้างว่าจะเอาชีวิตรอด1,000,000 วัน ผู้ที่สถิตอยู่เหนือโลกจะตื่นจากการหลับไหล
เฮ้ย ไม่ได้จะทำจริงๆสักหน่อยก็แค่ clickbait อะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกว่าแค่ Easter egg มั้งไม่มีอะไรหรอก
คงไม่ใช่แล้วหรอมั้ง ขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า
ได้เลยไปกัน
เจ้ากล้าท้าทายกฎแห่งกาลเวลา ข้าขอทดสอบจิตวิญญาณแห่งผู้โม้
พูดอะไรของมันวะ
นายได้พูดว่าจะเล่น Minecraft 1,000,000 วัน และนายไม่ทำจริง เขาเลยโมโห
ซะงั้น แล้วเราจะทำยังไงกันดี
โอบรับความตายจากพระเจ้า
บ้าเอ้ย ฉันไม่ยอมรับสิ่งนั้นแน่ๆ เรามีอาวุธไหม
ไม่ใช่อาวุธไม้แล้วก็หิน เพราะเมื่อกี้เราไม่เจอแร่อะไรเลย แล้วเราก็ขึ้นมาตอนที่เจอแร่ด้วยซ้ำ
แล้วเราจะฆ่า The God ผู้นี้ได้ยังไง
เดี๋ยวว่าแต่จะฆ่าเลย การจะเข้าใกล้ยังยากเลย
โอเค ขึ้นหลังฉันมา
ขึ้นทำไม
ทำตามที่สั่งเถอะ
ปืนนั่นต่อให้จะยิงโดนก็ไม่ช่วยอะไรหรอก
แน่ใจเหรอ
แน่สิมันแค่ปืนธรรมดา
เจ็บเข่า เป็นไงล่ะ
ข้ายอมรับเจ้ามีดีกว่าที่ข้าเห็น พบกันใหม่เมื่อถึงเวลาแห่ง10 ล้านวัน
เป็นไรอะไรล่ะ เดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมาในสักวัน
ช่างมันเถอะ เข้าบ้านกันดีกว่า เชดกล้องโคตรสวย จบแล้วเหรอเนี่ย ไม่ยากอย่างที่คิดเลยแฮะคลิปนี้
เอาจริงๆมันแค่คลิปล้อภาคต่อแต่ไอคลิปนั้นเฉยๆไม่มีอะไรมากหรอก
ใช่ แต่ใครจะรู้ล่ะว่ามันจะสนุกขนาดนี้ สนุกหรือเปล่า สนุกแหละ หรือไม่สนุก ช่างมันเถอะ ถ้าคลิปนี้ถึง 10,000 ไลค์ ภาคต่อจะเป็น Minecraft แต่เราต้องหนีจาก The God อีกครั้ง
ไม่เอาแล้วไปทำภาคต่อคลิปเก่าให้เสร็จก่อนแล้วค่อยทำมันใหม่
โอเค โอเค แล้วเจอกันครับ